เปลี่ยนร้อยแล้วพี่
แอบถ่ายวันนี้ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆครับพบกับสแตมอีกแล้วที่ร้าน PORTANAPAT รัตนาธิเบศร์ มันมีล้อมาหนึ่งลายครับลายใหม่ จากทาง Lenso เปิดตัวมาในปี 2025 นี้เลยเป็นลายแรกที่เปิดตัวออกมาใหม่นะครับ นั่นคือล้อตัวนี้เลย สวยงามสุดๆครับเพื่อนๆ เห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว ตัวนี้นะครับเป็นล้อ LENSO JAGER Astra นะครับผมล้อเนี่ยเป็นสเปคขอบ 20 9 นิ้ว 6 รู 139.7 Offset 15 นะครับ สีด้านหน้าผมเนี่ยเป็นสี BK นะครับดำเงา แต่ตัวล้อเนี่ยจะมีสีที่ผลิตออกมาประมาณนี้ ใครชอบสีไหนก็ไปเลือกกันได้นะครับ ตัวล้อเนี่ยมีการผลิตเป็นเทคโนโลยี LiteTech+ นะครับ เอกสิทธิ์เฉพาะของทาง Lenso ล้อเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาด้วย แล้วก็ตัวลายล้อเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ตัวก้านเนี่ยค่อนข้างเรียวคมนะครับ ให้ความสวยงามสุดๆ แล้วก็ตัวฝาล้อครับ ตัวดุมล้อเนี่ยคือความรู้สึกออกมาแบบ 2 สไตล์เลย เพื่อนๆคนชอบแบบไหนนะจะชอบเป็นความ luxury นะครับ ก็สามารถที่จะปิดฝาล้อแบบนี้ได้เพื่อไม่ให้โชว์รูน็อตนะ center bolt ตรงกลางสามารถถอดได้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบความเป็นสปอร์ต ออกดูความเป็นแบบ racing racing หน่อยก็ถอดฝาออกโชว์รูน็อตนะครับ แล้วก็ใส่ฝาเดิมดุมล้อตรงนี้เข้าไว้ได้ สไตล์ล้อจะคล้ายๆกับตัว Vamos 6 นั่นเองที่โด่งดังมากนะครับเราได้รับความนิยมกันมากในเมื่อปี 2024 ครับ พอในปี 2025 มาแล้วครับ LENSO JAGER Astra ไปชมกันครับ ติดตั้งออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนกับด้านหลังผม Ford Everest คันนี้ไปติดตามกันเลย และเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ LENSO JAGER ASTRA ลายนี้นะครับผมที่สเปคเป็นขอบ 29 นิ้ว 6 รู 139.7 Offset 15 สี BK ครับดำเงา อันนี้ใส่ฝาปิดไว้นะครับ ปิดน็อตล้อไว้เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถด้วย สวยงามลงตัวสุดๆครับ ล้อเนี่ยยังเพิ่มเติมด้วยความแข็งแรง แล้วก็เทคโนโลยีการผลิต LiteTech+ นะครับจากทาง Lenso เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจครับ ล้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวมาเลยในปี 2025 นี้กับ LENSO JAGER ASTRA นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยครับ ติดตามกันทุกๆช่องทางโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งใน YouTube นะครับ TikTok แล้วก็ใน Facebook Fanpage ปอธนพัฒน์รัตนาธิเบศนะครับ ฝากกันไปด้วย LENSO JAGER ASTRA ครับ ที่ร้านปอธนพัฒน์รัตนาธิเบศเบอร์ติดต่อพร้อมและแอดอยู่ด้านบนเหมือนเดิม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ